แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ไม่ได้
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ไม่ได้
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว ฉันคือ มนุษย์ต่างดาว
ฮะนี่ผีมนุษย์ต่างดาวหรือ
ใช่
เออปล่อยฉันไปมนุษย์ต่างดาว ปล่อยฉันผีมนุษย์ต่างดาว
ฮะใครจับบาสมา
อย่าเบียเข้ามาผีมนุษย์ต่างดาวระวัง ระวังผีมนุษย์ต่างดาว ตอนนี้มันมนุษย์ต่างดาวเจอกับผีหมูผีหมู บีระวังผีมนุษย์ต่างดาว เอาเชือกไปเนี่ยเอาเชือกไปมัดเลยมัดเลย มัดไว้มัดไว้ เอาเอามัดมัดแขนมัดแขน นี่บังอาจบังอาจมาจับฉันผีมนุษย์ต่างดาว ต่างดาวเหรอมนุษย์ต่างดาวเหรอ หนึ่งมัดไว้มัดไว้ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้น
กบหรือเปล่าหน้าเขียวเขียว
มนุษย์ต่างดาว นี่เสร็จ
แกเป็นใคร แกต้องการอะไร จับป๊าบาสมาทำไม
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ฮะมนุษย์ต่างดาว
ใช่
ดีเลยเอาไปเลี้ยงมนุษย์ต่างดาวน่ารักจังเลย
ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวกินนมยังได้เวลากินนมแล้ว